คุณกำลังฟัง Food Fit For Fun Podcast
พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณกินดีสุขภาพดีและมีความสุขไปพร้อมๆกัน
อยู่กับเจลาโตฟิต
และเจรันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่พูดถึงเรื่อง
ใช่
Run Club
อ่า Run Club ที่เรา จัดกันเองใช
Run Club ของเราเออหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเรียกตัวเองว่า
่
community
อืม
เพราะว่าเราอยากจะเป็นมากกว่า Run Club นะคะ
อื
ก็คือ
ม
อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมแบบเน้นไปทางวิ่งทุกๆครั้งที่จัดก็ได้อ่า
อ่า คือตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเนาะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมโดยส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมวิ่งนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นร่วมด้วยเนาะ
อืม
อย่างที่ผ่านมาจริงๆเราก็มีไปปีนผาอ่า
อืม
ถ้าใครจำได้ตอนนั้นเราพาลูกค้า
ใช่
Reflection ไปปีนผาที่ Stone Goat
ใช
อ่าแล้วก็รอบนี้จริงๆพิเศษมากที่อยากจะมาเล่าในวันนี้นะครับ
่
เพราะว่าเป็นเหมือนงานใหญ่งานแรกที่เราทำกัน
ของพวกเราเลยเป็นงานที่ใหญ่มากจริงๆ
เออ
แล้วก็เตรียมตัวเกือบสองเดือนเลยในการจัดกิจกรรม
ใช่ใช่ process มันยาวมาก ไม่ได้คิดว่าจะแบบต้องจัดใหญ่ขนาดนี้
ใช่ อืมเราก็ได้รับการติดต่อโดยตรงจาก Reebok มานะคะ
อืม
เพราะว่าทาง Reebok อะเห็นว่าชอบกิจกรรมที่ผ่านมาของเรา
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นร้อยโล Run เออ
ใช่ ชอบคอนเซปต์
ใช่ชอบคอนเซปต์ที่แบบเออมันมีความแปลกใหม่นะ แบบไม่ได้แค่แบบวิ่งเฉยๆ
มีอะไรให้ทำ
กินกาแฟแล้วกลับบ้านอ่าแต่ของเราก็คือมีการสร้าง
<laughs> อ่า
awareness ในเรื่องของแบบเออการที่ทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยอะไรแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าเขากำลังจะโปรโมทรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่พอดีก็คือรุ่น
อืม อืม อ่าโฟร์ซิกสองนั่นเองอ่า
อ่า
แบบเข้ามาพอดีเลยช่วงนั้น ก็เลยเขาก็เลยอยากให้เราจัดเป็นกิจกรรม
อืม
City Run ขึ้นมานั่นเอง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องบังเอิญก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ห้างใหม่กำลังเปิด
อ่า
อ่า ก็คือห้าง
เอ่อ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะครับ
อ่าใช่
แล้วแน่นอนมันมีสวนใหม่อยู่บนนั้นก็คือสวนดุสิตอรุณเนาะซึ่งถ้าใครเคยไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าวิวสวยมาก
อืม
เป็นวิวที่แบบ seamless ระหว่างตัวดุสิตเซ็นทรัลพาร์คกับตัวเอ่อสวนลุมพินี
อืม
มองแบบ seamless เลย เหมือนไร้รอยต่อ
อ่า ใช่ คือก็เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่น่าไปนะ
อืม
ก็เลยเสนอกับทาง Reebok ว่าเรามาวิ่ง City Run แล้วไปขึ้นไปบนดาดฟ้ากัน่ไปถ่ายรูปกันที่นั่นดีไหมอย่างงี้
ใช อืม
ทาง Reebok ก็แบบเอาเลยชอบอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อ่า ไอเดียได้
อ่าไอเดียได้แล้วเหลือแต่ว่าอ่าการจัด route แล้วก็การหาร้านกาแฟเนาะซึ่งโหกว่าเราจะได้สุดท้าย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
final มาก็
ใช่
ค่อนข้างแบบหลากหลาย
คือจริงๆมัน
ปัญหามาก
มันก็ตั้งแต่แบบเริ่มประชุมตั้งแต่แรกเลยเนาะเออ
ๆอืม
มันก็จะมีแบบต้องทำเอ่อ agenda ต้องทำ proposal นู่นนี่นั่น
ใช่
แล้วเราก็
อ่า
เราก็ไม่เคยงานใหญ่ขนาดนี้ไง เราก็จะมีความแบบ
เออ
ยังไงวะ
คือคือตอนแรกอะกะว่าเออเราเป็นแบบเออ community เล็กๆจัดกันเล็กๆง่ายๆกลายเป็นว่าหุยมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเราเป็น
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
organize เจ้าหนึ่งเลย
เออ ต้องยอมรับว่าไอ้
<laughs> เออ
point แรกอะตอนแรกคิดว่าแบบ เอ้ย เอารองเท้ามา แล้วก็แบบเดี๋ยวให้แบบ เอ่อ นักวิ่งที่มา community
อ่า
มาลองใส่กันก็พออะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าสเกลจะอยู่ดีบึ้มขนาดนี้
อ่าแล้วก็ เออ มันก็บึ้มบั้มเลยทีนี้
ใช่
อ่าร้านที่ไปนะคะก็คือร้านฟิกสารสินที่อยู่ตรงเส้นสารสินซึ่งเป็นเส้นที่นักวิ่งคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วถ้าใครไปสวนลุม
อ่า ใช่ ใช่อยู่หลังสวนลุ่มแถวแถวร้านบานาน่ารันนั่นเองครับ
อืม ซึ่งจริงๆอ่ะร้านเนี้ยเจ้าของร้านเขาก็บอกแหละว่า
อืม
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าก็เยอะมากๆเลย
อ่าเป็นนักวิ่งด้วยไหม
อ่าแบบเป็นนักวิ่งทั้งนั้นเลยเขาก็จะมากินบรันช์กันอะไรอย่างงี้เออซึ่ง
อ่า อ่าร้านนั้นจะค่อนข้างเด่นเรื่องบรันช์แล้วก็เรื่องพวกเครื่องดื่มกาแฟ
อืม อ่า
อ่าซึ่งแน่นอนนักวิ่งอย่างเรากินวิ่งเสร็จก็ต้องกิน
กาแฟ ใช
กาแฟกินอย่างอื่นไม่ได้ไหมต้องกินกาแฟ
่ เออ มันเติมคาเฟอีนไง
อ๋อทำไมมันมันดีด
มันคาเฟอีนนักนักวิ่งหรือว่าคนที่ออกกำลังกายเขาก็ต้องการคาเฟอีนเติมเข้าไปอยู่แล้วเพื่อความสดชื่น
อ๋อ โอเค อ่า
refresh ใช่ไหม
อ่า
อ่าเออแล้วก็สุดท้ายเราก็เลือกร้านนี้นะคะแล้วเราก็เออมีการพูดคุยกันแหละว่าเออจะกี่โมงดีอะไรยังไงจัดรถวิ่ง่ยังไงโหเราก็มีไปวิ่งมาด้วย
อืม ใช่ ใช มันใช่มันผ่านกระบวนการในการแบบต้องประชุมกันตั้งหลายรอบเนาะกว่าจะแบบได้ไอเดียออกมาได้
อืม
route จริงๆที่เราอยากจะวิ่งออกมาได้ทุกๆสิ่งที่คุณเห็นในงานนะครับ <laughs> กว่ามันจะออ็กมา
อืม แล้วก อ่าภายในงานเนี่ยคือเราไม่ได้แค่วิ่งถ่ายรูปแล้วก็จิบกาแฟแค่นั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่เรามี concept ก็คือว่าเราอ่ะอยากจะให้คนที่มา community ของเราอ่ะได้รู้จักเพื่อนใหม่จริงๆไม่ใช่ว่าเอ้ยมาถึงแล้วแบบว่าเอ้ยเพื่อนฉันเพื่อนเธออันนี้แยกกลุ่มกันไม่รู้จักกันก็ไม่คุยกันอย่างนี้เราก็เลยจัดกิจกรรมแบบเล็กๆก็คือให้เขาอ่ะได้จับคู่
ใช่ ไม่ใช่แค่มาวิ่ง อืม อืม
buddy แล้วก็มีแบบเป็นคำถามเล็กๆใช่ไหม
ใช่
เพื่อที่จะให้เขาอะได้มีหัวข้อได้คุยกันเพราะว่าบางทีอะคนที่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกเขาไม่รู้จะคุยอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม
เออมันคือปัญหาของยิ่งเป็นคน introvert
อ่ามันต้องมีความ
อ่าใช่ไหม
ice breaking ก่อน
อืม
อ่าต้องแบบเปิดเรียกว่าอะไรเปิดอกเปิดใจกันนิดนึง
อาจะได้รู้จักกันเราก็หาหัวข้อที่เกี่ยวกับรองเท้าเกี่ยวกับการวิ่งเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยแหละแบบ
ใช่ อ่าใช่
จิปาถะอะไรที่มันคุยง่ายๆไม่ได้แบบ deep talk ขนาดนั้นไม่หนักสมองเราก็ให้เขาได้จับคู่กันแล้วก็วิ่งไปด้วยกันแล้วก็อ่ามีถ่ายรูปคู่กัน
ไม่หนักสมองมาก ใช่ อืมก็มีเกมสนุกสนุกให้เล่น
เอ่อมีพูดคุยกันเออให้เขาได้สนุกร่วมกันนะคะแล้วพอไปถึงจุดถ่ายรูปที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนาะเราก็อ่ะก็มีให้เขาได้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ อ่า ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็น part วิ่งใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
แต่ทีเนี้ยเราอยากจะเล่าย้อนกลับมานิดนึง
อืม
ไอ้ตอนที่เราไปจัดที่ร้านอะ
อา
<laughs> เราจำได้เลยว่าคือด้วยความที่สเกลงานมันใหญ่แล้วเราก็ไม่เคยจัดอย่างนี้มาก่อนมันก็จะมีความปัญหาที่มันมักจะเกิดขึ้นเสมอเวลาเราจัดอะไรใหญ่ๆนะครับก็อย่างที่เห็นในงานอ่ะมันก็จะมีแบบการตกแต่งหน้าร้านใช่ไหมอ่ามันก็จะต้องหาไอเดียว่าเราจะตกแต่งยังไงดีก็มีการแบบประชุมกันตั้งหลายรอบกว่าจะแบบสุดท้ายแล้ว
อา เออ <laughs> อา อา
final idea เป็นยังไง
อา
โปสเตอร์เป็นยังไงคือพวกเราก็ออกแบบเองกันทั้งหมดเลยเนาะโปสเตอร์ทุกอย่าง
ใช่เราเราออกแบบกันเองหมดเลยไม่ได้จ้าง
เออทุกสิ่งอย่างในนั้นใช่ไหมแล้วก็หาหาร้านทำสติกเกอร์ไม่มี connection มาก่อนคุณพระนั่งหากันวนไปนะครับแล้วก็จริงๆเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นใช้คำนี้อ่าวันติดตั้งไอ้นี่ไปคนเดียวไงไอ้นี่ไม่ไป
เออ อา เพราะดิฉัน admit อยู่โรงพยาบาล
อ่า วันติดตั้งกระจกติดติ๊กเกอร์ไม่ได้
เออ
ปัญหาเกิด
คือตรงนั้นมันเพราะอะไรนะถึงติดไม่ได้
อ่าคือที่ช่างเขาบอกมาแล้วกันคือตอนแรกช่างนึกว่าแบบเป็นเพราะแบบเอ่อกระจกมันเย็นเกินตอนแรกอ่ะก็เลยเปลี่ยนกาวใช้กาวไปหลายชนิดมากแต่ไม่ติดสักชนิดเลย
อืม อ่า เออ <laughs>
<laughs> เออก็เลย final ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเออตัวกระจกร้านมันน่าจะเคลือบสารบางอย่างมา
อ่า
อ่ามันก็เลยทำให้แบบไอ้ตัวสติกเกอร์แบบปกติเพราะเราใช้ใช่เพราะเราใช้โปสเตอร์แล้วก็แปะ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 ก๊อตเทปแล้วกันใช้คำเนี้ยอ่ามันติดไม่ได้
มันติดไม่ได้ เออ มันต้องเป็นสติกเกอร์ที่เหนียวแน่นนิดนึง
มันต้องเป็น ใช่มันต้องเป็นติ๊กเกอร์แบบติดกระจกที่แบบแน่นๆเลยใช
เฉพาะทางไป่เลย
แต่ด้วยความที่เราจัดอีเวนต์แค่วันเดียวแล้วเราต้องการแบบอยากได้โปสเตอร์พวกนั้นน่ะมา reuse ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเราก็เลยทำมาเป็นอย่างนั้นมันก็เลยแปะไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือแก้ไขปัญหาหน้างานครับ <laughs> ใช่
เออ จบจ้าก็คือเอาไปแปะที่กำแพงแทนอืม
ใช่ใช่เราก็เลยได้เป็น backdrop เก๋ๆมาหนึ่งอัน
เออ
อ่า
จริงๆก็กลายเป็นว่าตรงนั้นสวยนะ แล้วก็กลายเป็นจุดถ่ายรูป
เออกลายเป็นสวยเฉย ใช่ใช่
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเออสมควรที่จะไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเออ
ใช่เออคือออกมาแล้วเราก็เออก็ภูมิใจนะแบบเออก็ทำเองทั้งหมด
ใช่ แล้วก็เอ่อใน part ของวันนั้นเราเริ่มกันตั้งแต่ตีสี่เลยเนาะตีสี่
ใช่คือด้วยความที่เอ่อร้านเราสามารถใช้สถานที่ได้แบบไม่ได้นานมากขนาดนั้นเนาะก็กิจกรรมเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมที่เราเริ่มเร็วมาก
เรามากันถึงร้าน ใช่ อืม
อ่าเราเริ่มกันตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้าปะที่ลงทะเบียนอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ทุกคนก็มาทุกคนมากันเร็วมากเป็นงานวิ่งที่ทุกคนมากันเร็วมากเรางงอยู่
ใช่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  อืม คือจริงๆวันนั้นนะที่สวนลุมเขามีจัดงานวิ่ง
<laughs> อ่าแล้วก็วันแบงคอกด้วยหาที่จอดค่อนข้างยาก
ภายในด้วย อ่าคือแบบ หาที่จอดยากมาก
ใช่
แต่ว่าโอเควันนั้นนะถือว่าเป็นวันที่คนขาดแค่สองคนเอง
อืม
จากที่ลงทะเบียนมา
ทุกคนพร้อมเพรียงมากแล้วมาไวเวอร์
ทุกคนพร้อม ใช่
ทุกคนอยากมาลองรองเท้าไง
เออ
เออโฟร์ซิกสองอยากรู้ว่าเป็นไง
อ่าแล้วจริงๆ Reebok เขาแจกเสื้อด้วย
อ่า อ่าแจกเสื้อด้วย
อ่า แจกเสื้อคนละตัวก็คือว่า Reebok แบบใจปั้มมากๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็นั่นแหละก็เริ่มกิจกรรมมันก็เริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้ววันนั้นบวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เริ่มด้วยการอ่า warm นำ warm ก่อนใช่ไหมอ่าแล้วก็อธิบายเกมนู่นนี่นั่นแล้วก็เริ่มสตาร์ทวิ่งกันออกไปเริ่มจากร้านเอ่อฟิกสารสินนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็วิ่งไปทางหลังสวน
ใช่
อ่าแล้วเราก็เลี้ยวเข้าตรงพระรามหนึ่งเนาะ
อืม
วิ่งขึ้นสกายวอล์ก
อืม
อ่ากี่ครั้งที่เราจะได้วิ่งบนสกายวอล์ก
มันว้าวมากๆเลยเพราะว่าคือต้องบอกว่าก่อนวันจัดอะวันหนึ่งอะฝนตกทั้งวันเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือแล้วเราก็กังวลเหมือนกันเอ๊ะ
มันจะตกไหม
มันจะยังไงนะวันที่เราจัดจะตกไหมสรุปว่ามันกลายเป็นฟ้าใสเลย
คือ ใช่ใช่คือจริงๆเรื่องฝนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าวิ่งเราจะเป็นยังไงเรากังวลเรื่องสติกเกอร์ที่ติดที่ร้านด้วย
เออ อ๋อ
ว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบมันตกขึ้นมาฝนมันจะลอกไม่มันจะลอกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะช่างเองก็แบบมีข้อกังวลที่แบบเออบอกเราไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็พยายามปิดทุกจุดให้แบบไม่ไม่ไม่มีปัญหาที่สุด
อืมอืม อ่า เออ
ซึ่งก็ขอบคุณฝนมากที่วันจริงไม่ตก
ไม่ตกเลยแล้วท้องฟ้าใสมากถ่ายรูปสวยมากด้วยนะคะ
ใช่ ฟ้ากำลังดีใช่ ใช่ใช่ใช่
มาพูดถึง part รองเท้ากันบ้างดีกว่า
อ่า โฟร์ซิกสอง
คือทุกคนได้ลองนะคะส่วนพวกเราก็ได้ลองเหมือนกัน
อืม
เออ
ใช่ จริงๆก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองตัว Reebok โฟร์ซิกสอง คือกับ Reebok เนี่ยจริงๆเราเคย ถ้าใครเคยดูรีวิวในช่องเรา
อ่า
อ่า เมื่อก่อนเราจะเคยลองตัว อ่า Symmetros นานมากแล้ว
อ่า นานมากนานมาก
ใช่ Reebok Symmetros สอง มั้ง ถ้าจำไม่ผิดตัวนั้น
อืม
ตัวนั้นก็เป็นวิ่งได้ดีเหมือนกัน เออแล้วเราว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างแบบ
อืม
underdog ก็คือเหมือนแบบมันดีอะแต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจน้องเท่าไหร่
อ่า
อืม ซึ่งเอาจริงๆกับ โฟร์ซิกสอง Reebok โฟร์ซิกสอง คู่เนี้ยเราก็มองอย่างนั้นนะ
อืม
เออ คือ Reebok ชอบเป็นแบรนด์ที่แบบรองเท้าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาน้องน่ารักตลอด
ใช่
แล้วก็คนไม่ค่อยจะสนใจ
ใช่
แต่จริงๆ
อืม
ถ้าได้มาลองใช้อ่ะ เฮ้ย แม่ง work
คือต้องเปิดถ้าใครได้เปิดใจลองอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันดีนะเว้ยแล้วราคานี้ได้คุณภาพขนาดเนี้ยซึ่งเจมองว่าเออไม่ต้องไปหาไปหารองเท้าแบบออนไลน์อ่ะบางคนอาจคิดว่าอยากประหยัดไปซื้อรองเท้าออนไลน์ดีกว่ารองเท้าที่ไม่มีหน้าร้านดีกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า
เออรองเท้าถูกๆและออนไลน์ซึ่งเออมองว่ารองเท้าวิ่งไงสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะมันก็ต้องลองใส่
ใช่ คือรองเท้าวิ่งคือดีที่สุดเราก็ควรลองใส่นั่นแหละ
เออ เออ
เออ แล้วด้วยอ่ะอย่างคู่เนี้ยอ่ะเราก็มาพูดถึงน้องเลยก็ได้ อ่ะ อันนี้คือ โฟร์ซิกสอง Reebok โฟร์ซิกสอง
อืมคือเท้าเจอะเป็นคนเท้าใหญ่เนาะก็
ใช่
ดีใจมากๆเลยเพราะสีนี้เป็นสีผู้ชายนะคะที่เป็นสีที่สวยมากแล้ว
อ่าเหมือน Off-White นิดนึง
เออคือทุกวันนี้คือใส่เดินใส่วิ่งแบบ
เออ
easy แล้วก็ใส่วิ่งลู่ด้วยแล้วประเด็นคือเอาไป
ใช่
weight ได้ด้วยจ้า
ใช่ มันมั่นคงมาก
เออ มันมั่นคงมากๆจนแบบ
เออคือเป็นรองเท้าที่มั่นคง
เอาไป weight ได้อะคือเคยพูดกับทุกๆคนมาก่อนว่ารองเท้าวิ่งไม่ควร
อืม
weight
อืม
แต่ขอยกเว้นคู่นี้เลยคู่นี้คือแบบเอา weight ได้
ใช่ใช่มันเวทได้ มันค่อนข้างมั่นคงถ้าแบบเนี่ยพื้นก็กว้างถูกป่ะแล้วเต็มมากแล้วแบบโฟมก็ไม่ได้นุ่มจนแบบยุบยวบขนาดนั้น
ใช่ อืม
มันไม่มีความแบบโยกเยกไง
อืม
เออเวลาเรายืนเวทเราต้องการความมั่นคงถูกป่ะพอเราลงเท้าเงี้ยมันจะแบบแน่นอยู่กับที่เออเพราะฉะนั้นความมั่นคงค่อนข้างดีมากและอีกอย่างที่ค่อนจริงๆมีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์กับคู่นี้เออเพราะตอนแรกที่เราลองคู่เนี้ยอ่ะพูดกันตรงๆ
อืม อ่า
Reebok ไม่โกรธใช่ไหม
กังวล เรากังวลเรื่องอะไรน้ำหนัก
ใช่คือที่เราที่เราดูสเปคก่อนคู่แรกของคู่นี้เลยตอนแรกเรากังวลน้ำหนักน้ำหนักมันสองร้อยเก้าสิบกว่า
เออ อืม อ่า
อ่าซึ่งถ้าใครใครดูรองเท้าตามรองเท้าเทรนด์รองเท้าวิ่งในปัจจุบันจะรู้ว่าสองร้อยเก้าสิบกว่ากับการเป็น
อ่า
daily trainer ในยุคปัจจุบันอ่ะมันค่อนข้างหนัก
อืม
เออแต่พอมาใส่วิ่งจริงแล้วอ่ะเออไม่หนักว่ะ
ไม่รู้สึกว่ะ
ใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีน้ำคือมันหนักมันน้ำหนักมันเท่านั้นแหละแต่ว่าเวลาวิ่งอ่ะเราไม่รู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวถ่วงขา
เออ อืม
มันไม่เหมือนมีเวทที่ขา
สำหรับเนี่ยเนี่ยมองทางในเชิงของการออกแบบนะ เพราะว่าเขาแผ่ออก
อืม อ่ะ
มันเลยกระจายน้ำหนักอะไปทุกๆรอบด้านอะ
อืม
มันเลยมันไม่ได้แบบว่าหนักหรือว่าถ่วงอยู่ที่ใดที่หนึ่งเว้ย
อ่า
มันเวลาเราใส่วิ่งอะมันเลยไม่ได้รู้สึกหนัก
อื
อืมในในมุมนี้นะคือคิดว่าเป็นความเป็นเพราะเหตุนี้แหละเพราะว่าอ่ะโฟมเขาไม่ได้หนาแค่เฉพาะส้นเท้า
อ่าฮะ อืม
บางรองเท้าหนักอะ ที่เราผ่านเห็นผ่านมา
อ่ะมันจะถ่วงส้น
เขาจะถ่วงส้น
ใช่ใช่
แล้วมันจะหนักที่ส้นแล้วมันจะหนัก
อ่า
เออยกขายาก
ในมุมเราแล้วกันเราว่าคือไม่รู้สึกหนักเพราะว่าคู่เนี้ย
อืม
transition ค่อนข้างดี ตั้งแต่แบบ transition ก็คือเวลาเราลงเท้าถูกป่ะอ่ะสมมติเราลงส้น
transition เออ
let's say เราเป็นคนลงส้นนักวิ่งมือใหม่ส่วนใหญ่มักจะลงส้น
อืม
มันจะไปอย่างนี้แล้วก็จะแบบไหลไปอย่างเงี้ยค่อนข้าง smooth ลื่นไหลอ่าเพราะถ้าเราเห็นมันจะมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า
อ่า
โฟร์ ซิก
อ่าฮะ
อ่าซิกเทคก็คือที่มันเว้นร่องๆไว้อย่างเงี้ย
อ่า
เวลาเราเหยียบใช่ป่ะมันจะเหมือนแบบมันจะ move ไปด้วยในตัว
อ๋อ
อ่าแล้วมันจะลื่นไหลเวลาวิ่งแล้วว่า
เออ
คือรองเท้าคู่นี้เราว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบวิ่งแล้วไหลไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ได้กิ้งไม่ได้เด้งไหมเด้งเบาๆไม่ได้เด้งเยอะด้วยอะแต่ว่ามันไหลไปเรื่อยๆวิ่งได้ค่อนข้างสบายแล้วก็อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกเห็นหน้าตามันอะพูดตรงๆเออนึกว่ามันจะร้อนเพราะว่าหน้าผ้า
อืม เออ
upper มันดูแบบ หนาๆเนาะ
อ่า
อ่าหนาๆดูแบบรูก็อ่ะเป็นสองชั้นอีกชั้นในก็เป็นผ้าข้างในนึกว่ามันจะร้อนวิ่งจริงไม่ร้อน
เออ ไม่ร้อนไม่รู้สึกแบบ
ใช่ใช่อ่ะกำลังดี
อึดอัดอะไรเลย
อืมคือมันอาจจะไม่ได้โป่งเท่าแบบ racing shoe ที่แบบผ้าบางๆเนาะแต่ว่าเออกำลั่งดีแล้วเขาก็บุมาแบบหนากำลังพอดีอ่ะไม่ได้แบบบางคู่คือแบบจะบุหนาไปไหนใช่ไหมอ่าอันนี้กำลังแบบกำลังดีให้ความสบายในการสวมใส่ที่ค่อนข้างดีเช่นกัน
เออ ใช่ใช อืม ส่วนเชือก
อืม
ก็โอเคเลยความยาวโอเคนะเหลือๆเออ
ใช่เชือก เชือกเราว่าเอาจริงโอเคแต่ว่าแอบยาวไปหน่อย
ก็เหลือๆไง
<laughs> โคตรแอบยาวไปนิดนึง
ก็ แอบต้องผูกสองรอบนะอย่างของเขาก็ผูก
ใช่ใช่ใช่แอบยาวไปนิดนึง
อ่าผูก runner loop มันก็จะพอดี
อืม ใช่แล้วก
อ๋อมีข้อข้อกังวลก็คือเรื่องของ
็ อืม
ตัวตรงนี้ใช่ไหมที่ตอนแรกอะกังวลว่ามันหลวมใช่ไหม
อ๋อตัวขั้วนี้เอ่อสังเกตนิดนึงก็คือตัว
เออ
heel counter ครับด้วยความที่เขาบุมาแล้วไอ้วัสดุตรงเนี้ยที่เขาบุอ่ะมันจะเป็นวัสดุที่แบบลื่นๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถุงเท้าเรามี texture ที่ลื่นด้วยเราจะรู้สึกได้ว่ามันเหมือนแบบ
อืม
ข้อเท้าเราขยับนิดนึงมันไม่ถึงกับหลุดออกมานะ
อืม อ่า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 
มันจะแบบเหมือนแบบขยับให้น่ารำคาญนิดๆหน่อยๆ
อ่า
อ่าเพราะว่า texture มันลื่นไง
เพราะฉะนั้นนะแนะนำว่าถ้าใส่ถุงเท้าคู่กับรองเท้าคู่เนี้ยก็ต้องเป็นถุงเท้าที่สำหรับวิ่งเนาะ
ใช่ ใช่เป็นถุงเท้าถุงเท้าวิ่งที่ไม่ได้มี
ไม่ใช่ถุงเท้าแฟชั่นอะ เออ
texture ที่แบบลื่นมากอ่า
อ่าแต่ถุงเท้าวิ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ลื่นหรอกส่วนใหญ่จะลื่นๆนะจะเป็นพวกถุงเท้าแฟชั่นอะไรอย่างนี้เออ
ใช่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  ใช่ แล้วก็มีตรงนี้มีนวมไหม
อ่า
<laughs> ไม่รู้ให้มาทำไม <laughs> เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่กังวลว่าไม่ทนตัวนี้พื้นมาเต็มนะจ๊ะ
เออ
เต็มมากเกาะดีแล้วก็หนาด้วยเพราะฉะนั้นเราว่า
อืม
คือด้วยราคามันเท่าไหร่นะสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเออที่ไปที่เป็นราคาป้ายนะสามพันเก้าร้อยเก้าสิบกับสิ่งที่เราได้เราว่าแบบค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา
อืม อ่า อืม
อืมแล้วเอาจริงๆคือถ้าไปกดวันนี้อ่ะให้ไปกดเลยในหน้าเว็บซูเปอร์สปอร์ต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เช็คราคาล่าสุดตอนทำรีวิวเองเหลือสองพันเจ็ดร้อย
อ่า
กว่า
อ่า
จะคุ้มไปไหน
เฮ้ยมันเป็นราคาที่แบบ คุ้มมากอ่ะแล้วคุณอาจจะไปลองหน้าร้านแล้วคุณค่อยกลับมากดก็ได้เออซื้อ่ในซูเปอร์สปอร์ตนะคะ
ใช่ ใช อืม
มีส่วนลดเยอะแยะเลยแล้วก็สะสมแต้มได้ด้วยเออ
ใช่ใช่ ใช่ The One Card ได้หมดเลย
ใช่เอ่ออีกถามว่าคู่นี้เหมาะกับใครดีบ้างดีกว่าเอาไปใช้ไงในเอาไปใช้งานในแบบไหน
อ๋อ เราว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับเอ่อนักวิ่งมือใหม่
อืม อืม
คนที่แบบเพิ่งเข้าวงการวิ่งเพิ่งอยากจะเริ่มต้นวิ่งหรือออกกำลังกายอาจจะไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้เดินก็ได้
อืม อืม
เออเราว่าค่อนข้างเหมาะเลยด้วย character รองเท้าที่แบบมันไม่ได้นุ่มเกินไปเนาะ
อืม
เออเราบอกตลอดว่ารองเท้าที่มี character นุ่มเกินไปอะบางทีเรารู้สึกสบายแหละเวลาเราใส่ทีแรก
ใช่
เออแต่เวลาเราวิ่งไปนานๆหรือแม้กระทั่งเดินไปนานๆมันไอความที่นุ่มนั่นนะครับมันจะทำให้ฝ่าเท้าเราอะต้องรับแรงตลอดเวลาแล้วเราจะเมื่อย
มันจะเมื่อย อ่า เมื่อย
เออคือสังเกตได้ว่ารองเท้านุ่มๆอ่ะใส่ถ้าเอาไปเที่ยวนะใส่ช่วงเช้าโคตรสบายแต่พอตอนบ่ายปุ๊บอะเท้าแม่งล้าแบบ
เออ เท้าล้าอุ้งเท้าจะล้าอันนี้ก็
ใช่ ใช่
มีประสบการณ์ตรงมาเหมือนกันอะไรที่นุ่มเกินไปก็ไม่ดี
ใช่ซึ่งคู่เนี้ยมันเป็นนุ่มแน่นมันยุบนิดเดียวแล้วมันก็แน่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเป็นรองเท้าวิ่งที่ดีแล้วอะเราว่าหน้าตามันหล่อพอที่จะเป็น
อืม อ่า
sneaker ดีๆสักคู่ได้ด้วยซ้ำ
อ่าใครจะซื้อไปใส่เดินห้างเดินอะไรได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่หรือไปเที่ยวต่างประเทศใส่ไปเดินวิ่งต่อได้จ้า
เออ อ่า
ทีเดียวเลย
สำหรับนี่นะนี่คิดว่าเป็นรองเท้า ergonomic ได้เลยเออคือสำหรับคนที่แบบอ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเท้าแบน
อ่ะ อืมอ่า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 
อ่า ตัวนี้ก็ support ได้ดีใช่เขา
มันก็มีอุ้งหน่อยใช่
support ข้างในด้วยนิดนึงใช่ไหมมีความรู้สึก
อืมนิดนึงนิดนึง
นิดนึงโอเคอาจจะไม่ได้แบบมีนูนขึ้นมา
อ่ามันมันอาจจะไม่ได้
มากมาย
support ขนาดแบบรองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้มเท้าแบน
แต่รู้สึกว่าคู่เนี้ยคือเป็นคู่ที่สามารถแบบปรับจูนแล้วก็เออคนที่แบบต้องใช้เท้าในการทำงานเยอะอย่างเช่นพนักงานยืน
อืม อ่าใส่ยืนดีใช่
ที่ต้องยืน ต้องเดินเยอะๆอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการทำงานมากเหมือนกันไม่ใช่แค่วิ่งหรือว่าเดินเล่น
อ่าใช่ ใช่จริงๆมัน
อืม
มันค่อนข้างหลากหลายนะการใช้งานมันนะคนเท้าล้มเท้าแบนก็ใส่ได้มันมั่นคงอยู่แล้วไม่ถามว่าล้มในไหมเราไม่เจอนะว่าล้มในอะไรขนาดนั้นเออเราว่าใส่ได้ทุกคนเลยจริงๆอืมถ้าแบบใครสนใจแบบเออเพิ่งเข้าวงการวิ่งหรือจริงๆนักวิ่งทั่วไปก็ได้แต่แบบอยากหารองเท้าแบบ
อืม อืม อ่า
Daily Trainer แบบเออ
อืม
สบายๆสักคู่หนึ่งเอาไว้ใส่ในวันชิลๆ
เออ
อ่าหรือใส่เป็น sneaker ด้วยก็ได้แล้วว่าค่อนข้างเหมาะมากกับเจ้า Reebok โฟร์ ซิก สองครับ
ค่ะก็คือต้องบอกว่าอยากฝากทุกคนว่าเวลาเราจะเลือกซื้อรองเท้าโดยเฉพาะมือใหม่เนาะเราอยากให้ไปลองหลายๆคู่
อืม ใช่ใช่ใช่
เออไม่ไม่อยากให้แบบไปตามกระแสรีวิวมากนะคือ
อ่าเฮ้ยเรารีวิวอยู่นะ
เอ้ยคือตามช่องรีวิวอย่างเช่นช่องเจรันเออหรือช่องรีวิวอื่นๆอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะ ไม่ได้เหรอ
เขาก็จะมีประสบการณ์ในการของอ่าวิ่งของเขามานานแล้วเนาะ
อ่า อ่ะต้องบอกงี้คือเวลาเราดูรีวิวอ่ะไม่ว่าช่องไหนก็แล้วแต่แต่ละช่องอ่ะมี
เออ อืม
character ของตัวเองเลือกดูตาม character ของแต่ละคน แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดนั่นแหละมารวมดูแล้วเรารู้สึกว่าเราก็คิดตามว่าแบบเฮ้ยกับตัวเราเองอะมองกลับมาที่ตัวเราเราน่าจะเหมาะกับรองเท้าคู่ไหนมากที่สุด
อืม อืม แล้วก็ไปลอง
ใช่แล้วไปแนะนำดีที่สุดคือไปลองหน้าร้านหนึ่งในคำถามที่เรามักจะเจอเสมอเวลาทำช่องก็คือว่า
เออ
มักจะมีคนถามว่ารองเท้า Daily Trainer คู่ไหนดี
<chuckles>
<laughs> ซึ่งแม่งเยอะมากตอบไม่ได้
คือจริงอ่ะคู่ไหนดีดีสำหรับใครล่ะใช่ไหมเออ
ใช่มันไม่เหมือนกันด้วยเราก็จะมักจะตอบเขากลับไปเสมอว่า ง่ายๆเลยไปซูเปอร์สปอร์ตมันมันซูเปอร์สปอร์ตหรือร้านอื่นก็ได้อะที่รองเท้ามีหลายๆหลายๆแบรนด์ให้เลือกไปตรงที่มันเป็น
อ่า
Daily Trainer แล้วลองแม่งให้ครบทุกแบรนด์เลย
อ่า <laughs>
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กวนตีนนะแต่หมายถึงว่าไปลองเลยแล้วเอาเลือกคู่ที่แบบคุณคิดว่าคุณใส่แล้วมันเข้าข้อคุณสุด
เออ อ่า
เออ
คือคือถ้าลอง <chuckles> ลองทุกคู่เลยมันอาจจะเสียเวลาแล้วยิ่งมากช้อย
อ่ะอาจจะหยิบหยิบมาอะไรเงี้ย
มายิ่งมาก choice อาจจะยิ่งตัดสินใจยาก
อ่า
แต่เออก็ก็คือข้อดีของการดูรีวิวก่อนเราจะได้อ่ะ
คัดกรองใช่ไหม
คัดกรองก่อนอ่ะระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปลองหน้าร้านลองหน้าร้านเสร็จปุ๊บชอบคู่ไหนเอา
ใช่ใช่
feeling เราแล้วเอาเหตุผลของรีวิวอ่ะประกอบการตัดสินใจนะคะ
ใช่ใช่ใช่
มีคนคนหนึ่งแบบเป็น follower ทักมาถามหลังบ้าน
อืม
เขาบอกว่าเขาลังเลระหว่าง A กับ B อยู่
อือฮึ
ในโซเชียลอ่ะ A เชียร์ A เยอะมากๆเลย
อ่า
แต่ตัวเขาเองอ่ะเขาไปลอง B แล้วเขาชอบกว่า เขาเลยมาถามเจว่า
อ่า
A หรือ B ดี เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปเชื่อโซโซเชียลทุกอย่าง
อืม
เออโซเชียลชอบไม่ได้หมายความคุณจะต้องชอบก็ได้
ใช
คุณจะเลือก
่
B ก็ได้ในเมื่อคุณลองแล้วคุณชอบนี่ งั้นคุณก็เลือก
เออ
B ได้เลยเนี่ยแค่นี้เองค่ะ
ใช่ มันก็แล้วมันคือสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเหมือนการหาคู่
เออ อ่า
<laughs> เออเหมือนหาคู่หาแฟนงั้นแหละเออสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือกคนที่มันเข้ากับคุณที่สุดไม่ใช่คนที่เพื่อนเพื่อนเชียร์
อืม คนเออใช่
อ่าพ่อแม่เชียร์ไม่ใช่อ่า
เออ อ่า
ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับฝากเจ้าโฟร์ซิกทูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจูด้วยเป็นรองเท้าที่เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะโดยเฉพาะมือใหม่อืม
ใช่โฟร์ซิกท ใช่อยากให้ไปลองนะจริงๆอืมคือจริงๆนอกจาก
เออ
โฟร์ ซิก สอง เองทาง Reebok มันก็จะมีพวกรองเท้า train เอ่อเทรนเนอร์ด้วยที่แบบไว้ใส่ weight อะไรเงี้ย Nano X อย่างเงี้ยจริงๆลองเปิดใจกับ
อืม
Reebok ดูเราว่าไม่ผิดหวังเออด้วยราคาแล้วก็ด้วยสิ่งที่ได้อะเราว่ามันเกินราคาไปประมาณหนึ่งเลย
อืม แล้วก็ฝากด้วยนะคะเผื่อในอนาคตอาจจะมีกิจกรรม REF:LAB Community อ่ะกับ
อืม
Reebok อีกในอนาคตแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายก็สามารถไปติดตามได้ที่
ใช่
reflectionbkk dot where นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับแล้ว อย่าลืมครับฝากเสื้อ Reflection ไว้ด้วยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีตัว
<laughs>
singlet เนาะที่เป็น Quantum Light Singlet ตัวนั้นก็น้ำหนักเบามากๆใครได้ลองจะรู้เลยว่าเบามากผ้าดีมากระบายอากาศดีดีแบบดีเลิศมากๆแล้วก็ทรง
อ่า อืม
fitting ค่อนข้างดีใครอยากลองเสื้อ Elite อ่าอยากจะไปใส่ปลายปีนี้แข่งงานเยอะไงต้องใส่แล้วอ่ามีสีดำเราก็ยังเหลืออยู่นะใครอยากได้สีดำอ่าแล้วก็ยังมีเสื้อ
เออ
Essential Tee สองลายของเราที่ลาย Runner ครับแล้วก็ลายแผนที่
ค่ะ อืม
อ่า Bangkok ก็ไปลองดูกันได้ใส่ลิงก์ไว้ให้ description box ด้านล่างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว
ใช่
บ๊ายบา
เย
ย
้